I dare you to fix me.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า ฝรั่งก็จะมาทำเมนู ปลากับหมูนะคะทุกคน อันนี้เป็นเบคอนเนาะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นปลานะคะ อันนี้คืออะไรเนี่ย หอม เอาไปผัดก่อนแล้วก็ มีแครอทด้วยนะ แล้วอันนี้ก็ มันฝรั่งนะคะทุกคน อันนี้อะไรอ่ะ ดูก่อน <laughs> ข้าวโพด <laughs> คอนนะคะทุกคนจ๋า เขาก็จะเตรียมนะคะทุกคน เตรียมทำเนาะ นี่ ก็จะมี อะไรนี่ ไม่รู้นะ แต่เขาก็จะทำให้ดูนะคะทุกคน เดี๋ยวเพื่อนๆก็ตามมาดูชมนะ ว่าเขาจะทำอะไรเนาะ ก็คือเมนูอะไรยังไม่รู้ <laughs> ป้านุชแอบถ่ายทุกคนจ้า เขา ออกไปข้างนอกป้านุชแอบถ่ายก่อน เขาบอกให้รอเขาก่อนป้านุชไม่รอเนาะ ต้องขออภัยนะ เดี๋ยวจะให้รอดูคลิปตอนต่อไปก็แล้วกัน นี่ ก็จะมีปลา มีหมู ตามไปชมนะคะเพื่อนๆ ยังไม่รู้ว่าเมนูอะไรเนาะ ตามมาจะตามมา
Oil. And här. Potato. Sån. Garlic, carrot. Sån. Och här. Guy and bacon. Creme fraiche here. Like this. And little cheese. Oj. Then package here. Här.
In finish. Okay. Start how many hour, how many minute?
45 minutes. But I'm not started.
Foot.
I'm no, I just put in.
Yeah.
It's off.
Yes. ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ
Yeah, but you say.
ก็จะพามาดูเลยนะคะ ว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไงเนาะ ดูสิไหม้หรือดำหรือ <laughs> โอ้ มันมีน้ำด้วย <laughs> อะไรอ๋อ ปลานะคะทุกคน เข้าไปอบเนาะ เดี๋ยวก็รู้ว่าอร่อยไหม อบปลากับ มันฝรั่งนะคะทุกคนจ๋า เดี๋ยวก็จะมาพามาทานเลยนะคะทุกคนจ๋า มาจ้ามาจ้ามาทานด้วยกันนะทุกคน ดูสิข้างในเป็นไงอ่ะ โอเค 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 อันนี้ฝีมือฝรั่งนะคะทุกคนค่ะ ป้านุชก็ไม่เคยเนาะ <laughs> ทำไม่เป็น ทำไม่เป็นนะคะ นอกจากฝรั่งทำ หน้าตาก็ออกมาอย่างนี้นะคะทุกคนจ๋า คนทำก็ยังไม่รู้ว่าเมนูอะไรนะคะทุกคน ป้านุชก็เลยตั้งชื่อว่า อบปลา เนาะ อบปลา อบเนยปลาเนาะ กับ อบเนยปลากับ มันฝรั่ง ตั้งชื่อให้แล้ว คนทำยังไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะคะทุกคนขาถามแล้วเนาะ <laughs> งง ป้านุชก็งงงนะ แต่ก็ทำให้ทานได้นะคะทุกคน ตามมาจ้า มาทานข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เนาะ เดี๋ยวลองชิมดูสิ
No,
ว่าเป็นยังไง
I think it's better to take it out.
นะ ไหนลองชิมดูสิ ไม่เคยอ่ะ ไม่เคยทานนะ มันจะได้หรือเปล่านะทุกคน แต่มันก็อร่อยดีนะ มาจ้าปาจ้า มาทานด้วยกันเนาะ ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะ เพื่อนๆจ้า บ๊ายบาย
I dare you to fix me.